ครับ ยังมาตุกอก ยังมาตุกใจ ยังมาอะไร
เออสอแต่หอ
เจน ลาม ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูสวนเห็ดนะครับ หลังจากมันห้อนเหนียวห้อนยางห้อนนี่คือเปติมาเห็ดจะออกนะครับ นี่เห็ดโคนเห็ดโคนคอรอนะครับเห็ดโคนนั่นนะครับ <laughs> อันนั้นนะเห็ดโคนขาวใหญ่นะครับเนาะหลังจากเขาทดลองทดสอบเจื้อนะครับเนาะเนี่ยครับมัดเนี่ยมัด50 บาทเนี่ยวางปุ๊บนี่เสี่ยงหมดนะครับนี่นะครับ นี่หมอกหน่วยหมากอันนี้คือปิติมาของเขาหมอนหน่วยหมากนะครับ นี่ หน่วยหมากกำลังหมอกงามหมอกงามนี่นะครับเนาะ เห็ดโคน เห็ดโคนนี่แป้งนะครับ มีแต่ได้ตึ้งตึ้งแบบปอนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปมัดขายนะครับเนาะ <laughs> ครับ อันนี้เสนอคำว่าตะมุตะมินะครับวันนี้มีหลายเวอร์ชันนะครับเนาะ อันนี้ตะมุตะมินะครับนี่เห็ดห้านี่เห็ดห้านะครับ มันฮ้อนนึกฮ้อนนี่คือฮ้อนอบอ้าวฮ้อนเห็ดจะออกนะครับ นี่ครับตะมุตะมินะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวเสนอคำว่า ตะเมะตะมะนะครับใหญ่ขึ้นมาหำน้อย นี่ครับเนาะโอ้ นี่ครับ การทดลองเชื่อว่าเป็นจะได้ห้องว่าสามารถทำได้แต่กอนะครับนี่ครับว่าเสนอคำว่าตะเมะตะมะ <laughs> นี่ครับภาษาเหนือก็ห้องตะเมะตะมะนะครับ
ยังกับดอกยังกับจ้องอ่ะอีกอ่ะ
นี่ครับ นี่เห็ดห้าทำไมต้องปล่อยมันแก่แบบนี้ครับเพื่อเขาจะเอาทำเจื้อมันนะครับ
ยังกับจ้องอ่ะ
นี่ครับ นี่กำลัง ออกครับตัดให้ดูเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ
นี่ตะเมาะตะเมาะตะมะ
้ นี่นะครับ เสนอคำว่าตะเมะตะมะนี่นะครับเนาะ
โอ้ดู
โอ้นี่ครับ
จุ่มเดียวมีสามมีสี่ก่อนอีกอ่ะเนาะ
อันนี้ปาดให้เห็นชัดๆเลยนะครับเนาะ ครับนี่เห็ดห้าเนี่ยห้อนเหนียวห้อนยางห้อนอบอ้าวเห็ดจะออกนะครับ นี่ครับทดลองหัวเจื้อจากครูเจี๊ยบพารวยนะครับว่า โอเคกอนะครับเนาะว่าจะได้ของกอ เป็นอย่างที่ชื่นอกชื่นใจมากครับ ครับเนี่ยท่านเอาหัวเจื้อนะครับ ไปลดลาบบริเวณต้นไม้นะครับเนาะขุดต้นไม้รอบๆนะครับทำมือหักเป็นแผลแล้วก็เอาหัวเจื้อแล้วเขาใส่ดินเข้ากบนะครับก็ใช้ระยะเวลาอยู่ ประมาณ3 เดือน6 เดือน หรือว่า1 ปีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับ ความชื้นของพื้นที่นะครับ กระทั่งก็จะได้กลิ่นเห็ดครับนี่กลิ่นยาวยาวไปเลยนะครับว่าจำเป็นต้องเป็นต้นสโหน ครับเนาะเป็นต้นบะห้าต้นบะกอกน้ำต้นลำไยอย่างได้หมดนะครับ ครับวันนี้ก็คงจะฝากคลิปสวยๆไว้นะครับ ใครสนใจเจื้อเห็ดนี่ก็ลองเข้าไปเอา ศูนย์การเรียนรู้นะครับครูเจี๊ยบพารวยท่านก็ search เข้ามา ถ้ามาบ่ถูกก็ถามซิรินะครับซิริศูนย์การเรียนรู้เห็ดครูเจี๊ยบพารวยอยู่ไหน ตอบคือมัดนะครับซิรินะครับ <laughs> search เข้าไปหรือว่าอู้ไว้ท่านก็ไปดูใน YouTube ครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ มันจะรวยแต้กะอย่างแต้กะนะครับเนี่ยครับ เป็นที่มาของเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางนี่ครับเนาะก็คงจะฝากสวยๆไว้เพียงตัวเองนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ